คุณผู้ชมเราไปต่อกันที่คุณพ่อสุดหล่อนะคะ อย่างพี่แซมยุรนันท์ค่ะ ที่เจ้าตัวก็เผยเลยนะว่าลูกๆทั้งสองคนเนี่ยก็แอบกดดันไม่น้อยนะคะ เพราะว่าคนนอกเนี่ยชอบเปรียบเทียบเรื่องหน้าตากับคุณพ่ออยู่บ่อยๆเลยค่ะ คุณพ่อแซมยุรนันท์เปิดหมดเปลือกเลยนะคะ ว่าลูกสาวแล้วก็ลูกชายเนี่ยแอบกดดันเลยที่มักจะถูกเปรียบเทียบเรื่องหน้าตากับผู้เป็นพ่ออยู่เสมอ เวลาที่ออกไปเจอผู้คนภายนอกค่ะ ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับเลยนะว่าบางประโยคเนี่ยก็ไม่ควรจะพูดออกมาให้เด็กๆฟังนะคะ เพราะว่าสร้างความกดดันให้กับลูกๆเลย เมื่อได้ยินไม่น้อยเลยล่ะค่ะ แต่ในฐานะที่เป็นพ่อนะคะ ก็จะคอยสอนเสมอว่าอย่าหลงกับคำชม แล้วก็ต้องทำตัวให้เป็นแบบอย่างที่ดี เพราะว่าอยู่ในสปอตไลท์อีกทั้งก็ไม่ห้ามนะคะ ถ้าหากลูกๆเนี่ยอยากลองทำงานในวงการบันเทิงจริงๆ เพราะว่าทั้งลูกสาวแล้วก็ลูกชายเนี่ยก็ชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีค่ะ
ถามว่าพ่อรู้สึกยังไงบางคนแบบชมว่าพ่ออุ้ยพ่อหล่อพ่อบอกพ่อฟังพ่อก็รู้สึกว่านี่เป็นคำสวัสดีเป็นคำทักทายที่มันลื่นหูอย่าเอาไปหลงว่าโอ้โหเรามันเทพเรามัน <laughs> คือคนหล่อกว่าเราก็มีคนเก่งกว่าเราก็มีตั้งเยอะแยะอย่าไปหลงเพราะว่านี่เป็นเรื่องของภายนอกนะครับแต่ว่าก็ชื่นชมเวลาคนทักพี่แซมหล่อจังเลยมันเหมือนคำสวัสดีที่แบบลื่นๆหูอย่างเงี้ยเราก็ฟังแค่นั้นแต่อย่ามาหลงระเริงคิดว่าเราเลิศเลอกว่าคนอื่นอะไรเงี้ยก็เขาก็เข้าใจครับว่าเกิดมาเป็นลูกคนดังมันคงเป็นอย่างนี้ทั่วโลกอ่ะมันก็คือกลายเป็นว่าถูกเปรียบเทียบเสมอว่าลูกแซมลูกชายเคยไปร้องเพลงเคยไปอะไรบ้างเขาก็ร้องเพลงได้ดีนะครับร้องเพลงได้เก่งกว่าพ่ออีกนะแต่เขาก็โดนเปรียบเทียบเอามันก็ไม่มีโอกาสได้เป็น master มันก็เป็นแค่ก๊อปปี้อ่ะเขาชอบร้องเพลงเล่นดนตรีได้ดีทั้งลูกสาวลูกชายนะครับแต่ว่านั่นคือเหตุผลที่เขาเอาเป็นงานอดิเรกดีกว่าแต่พี่ก็ไม่ได้แบบคัดค้านนะครับถ้าเขาอยากเข้าวงการบันเทิงพี่ก็ไม่ติดแต่เข้าไปแล้วทำให้ดีอย่าคิดว่าอยากไปสนุกสนานไปเล่นและอยู่ในสปอตไลท์แล้วก็แค่สนุกอย่าทำถ้าทำแล้วดีให้เป็นอาชีพเพราะพ่อก็อาชีพนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วเลี้ยงลูกจนโตก็รู้สึกกดดันเหมือนกันโอ้โหมาตรฐานพ่อขนาดนี้ไม่เป็นก็ได้วะ